สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ วันนี้จะพามารีวิวของอร่อยอีกแล้ว อร่อยแค่ไหนก็ดูจากท่านะคะ ร้านชื่อร้านเจ๊ราตรีค่ะ
สีเหลืองคืออะไรคะ
ครับโอ้อยากเข้ากล้องบ้างอ่ะ ขอเข้ากล้องได้ดีครับ
มีไส้ครีม มีไส้เผือก
เปิดทุกวันนะคะอยู่ตรงข้าม
นี่แกให้ยายหน่อย
ท่าเรือสร้อยทองดำค่ะ เป็นร้านรถเข็นแบบนี้เล
บอกแล้วบอกเขมรโอ้ย
ย ใครมาเที่ยวแสมสารนะคะ อย่าลืมตามมาดูกันได้
น่าเล่าคือกันสัตว์
อร่อยมากๆค่ะ
ผมชลบุรี
แม่ลูกแป้งมานานไหนแป้งไอ้แอดอ่ะ
นะ
อ๋อนี่ลูกไอ้แป้งเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้กี่อันนะคะยายนับสิคะ
เจ็ดแปด แปด
ทำไมกำลังใจเยอะจังเลย
ขาดอีกสิบอัน ขาดอีกสิบอัน ประมาณยี่สิบเนี่ย
วันนี้มันไม่ค่อยควรยายเท่าไหร่นะเนี่ย
ก็ไม่ค่อยกวนผมผมพวกผมเด็กดี
เออ
นะ
กินใส่ครีมน้ำอะไรนะ
ทำไม
เอาอย่างละยี่สิบ
บ้านยายอยู่ไหน
นี่ไงบ้านยาย
ไม่ใช่เหรออ้าวแล้วมึงบอกว่ายายยายยายขายที่ตลอดปะ
ขายทุกวัน
เออขายกินได้ไหนน้ำ
ว่ายายขี่รถทั่วเลย
เออแล้วแต่อารมณ์ยาย แต่ยายอยากรอดยายก็รอด
น้ำมันไม่มีไงวันนี้เลยไม่ไปอ่ะ
เจอยายตุ๋มมึงหนาววันเนี้ย
แหม
กี่อันแล้วเนี่ย
ผมตักบอกขนมโตเกียวมาจากบุรีรัมย์เนี่ย
ของดีช่องแสมสารนะคะ ทุกคนขายอยู่ตรงนี้ตรงไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ หน้าสะพานสร้อยค่ะหน้าร้านลุงบิ๊ก
สะพานอะไรนะ
ร้านสร้อยทองคำ
อืม
หน้าร้านลุงบิ๊กค่ะ
ขายทุกวันนะจ๊ะทุกคนตามมานะ
เอาเพชรไปกันมั้ย กี่อันแล้ว
อุ้ยให้ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
แปด
กี่อันแล้ว
โอ้ยยี่สิบอัน
ฮะ
โอ้ยเหลือยี่สิบอันเลยเหรอ อุ้ยยี่สิบอัน
อันนี้มันสิบห้าตรงนี้มันเจ็ดได้แปดอัน
เขามุงอะไรกันน่ะ
สอง
คุณนับถูกแล้วครับใช่นับถูกแล้ว
เออถูกไหม
ถูกครับ
เออป้านับถูกแล้ว
มันต้องขาดอีกยี่สิบอัน
เฮ้ยมุงอะไรกันน่ะ
นั่นน่ะดีเขามุงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แปด อ่า แม่ค้า
เอ้ยโตเกียวเจลาตีแสมสารนี่เอง
โตเกียวบุรี
<laughs>
จ้าแม่ค้าเนี่ย
บ้านนะครับ
มาอุดหนุนด้วยนะคะ
เรา
ลูกค้าอยากขายอยากขาย
น้ำลงอะไรนะลงยูทูบเหรอ
ใช่ค่ะ
ลงยูทูบใช่ปะ
เนี่ยไปกดติดตามเขาด้วยนะ
ติดตามเออติดตามให้เขาอ่ะนี่มันขายนี่มันขายของเนี่ย
สาวณิชาพาเบิ่งจ้า ของหนูได้อย่างเหลือเผือกเหรอ
ใหม่ทุกคนจ้า
ให้กูด้วย
คนทำสามกำลังใจอีกสามโอ้ไม่น่าเต็มร้านเลย
ขายดิบขายดีค่ะ
ขายดิบขายดีหน้าม้า ช่องสาวณิชาพาเบิกจ้า จำไว้นะนะนะถามตอนนี้ลืมตอนนี้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมขี่รถกลับมาถามใหม่ อุ้ยสองอันก็ดีนะป่ะ
เอาแถมมันสองอันไปเลยมันควรดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับแถมไปสิบอันเลยก็ได้ครับ
มาสามคนใช่ปะ
ใช่ครับ
ยายให้คนละอัน
ขอบคุณครับ ยายน่ารักอ่ะ น่ารักตรงสเปคเลย
มึงพอเหอะ
ไอเด็กพวกนี้มาหลอกกิน
เราเด็กพวกนี้มันหลอกกินของยายมันถามว่าบ้านยาย
ซื้อวันละเจ็ดสิบแปดสิบนะเมื่อวานก็ร้อยมาก็ร้อยหนึ่ง
บ้านยาย อ๋อขอบคุณครับยายแถมให้แล้วไง
ครับครับครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เอาไป
อ้าวเนี่ยเอาแล้ว
เอาอันไหน นั่งเอาโอ้โห
เอาใครอ่ะ อ๋ออ๋อ
แถมให้หมดแล้วแถมให้แล้ว
ครับ บ๊ายบายครับ
เออ
ว่าใหม่นะ เอาอย่างก่อนใส่เข้ม
เอาอันยางละยี่สิบบาท ใส่ยังกับปนปนมาโหลด
ช่องยูทูบเป็นแบบนี้เรื่องเมา
มีอันนี้น้ำหนานี่ มีพริกเผาก็มีอันใส่เข้มก็มีบ่
จ้า
โอ้เอาอันนี้ก็สิบ <laughs> อันนั้นก็สิบอันนั้นก็สิบอันนั้นก็สิบ แม่นบ่ สี่อย่างแม่นบ่ โอเคเอาสี่สิบบาท
เผือกกับมี่ เผือกกับมี่
เผือกนี่แหละอร่อยชิมกับปลาเคว่าหั่นเนี่ย
ใส่เผือกไปห้าอันแล้วก็จีนห้าอัน
ใช่แล้วก็เอาอันเค็มด้วยแล้วก็เอาพริกเผาด้วย เอาสี่สิบบาทน่ะค่ะมาเลยจ้ะ
เอ๊ะทำไมวันนี้ไส้ไม่พอ
ขายดิบขายดี
ค่ะขายดิบขายดีขายดีจริงๆค่ะ
<laughs>
หมดเนาะ มาละค่ะ เจตีได้ลง ยูทูบ แล้วนะเนี่ย นั่นไง
ชื่อร้านอะไรนะคะ ราตรี ราตรีโตเกียว โตเกียวบุรีรัมย์ที่ช่อง แสมสาร อืมถ้าเค็มจะเป็นอันใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ลำไย
หนูเอาไส้เค็มด้วย
เออ
ไส้เค็มสองอัน น้ำมันหมู
กูกำลังนับ
อันนี้ห้าบาทนะ
ไส้เค็มมันเท่าไหร่คะ
สิบบาท
โอเค
ใส่อะไร
ยังไงหมู หมูสับ
น้องอะไร ไม่เค็ม
ดีมันดูเว้ยผู้ชายนะ
บางทีไปไหนก็ไม่ไม่ยอมผู้ชาย คนบุรีรัมย์ไม่ยอมหมูสาย
คนอำเภอไหนจ้ะ
อยู่หลานชาย
ละหานทรายโอ้หนูอยู่แค้นดง ฝากมาไกลอยู่ทางพี่ คนละทาง
ของคนไทยหรือคนอีสาน กูเลี้ยงหน่วยเอฟใจไม่ใจหน่วยหมวยแป้งไอเอฟมาก่อนขายของหน้าขายหมูไก่ข้าวมันไก่เออและเลี้ยง
ใช่ค่ะพ่อเป็นคนใต้แม่เป็นคนลาว
ใต้นี่กันใต้ เออ <laughs> ออกไปคนใต้คนลาวแต่ว่ามันมาเที่ยว ก็มันอร่อยไงก็เลยเดินมามาซื้อกินต้องกินเผือกลูกสาวของตาย
จ้าแม่นเอาเลย
เนี่ย เสาตากินเผือกว่าอร่อยเลยไม่ซื้อหรอกเห็นในน้ำไม่เคยมาแล้วมาหน่วยน้ำก่อนไหม เออทำ ทำลงสารคดีไง บอกแสมสาร
ลง YouTube
ลงไปเลยต้องดูเลย
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ให้ได้เป็นยูทูบเบอร์แน่
เนี่ยซุปเปอร์เนี่ยค่ะเนี่ยเป็นซุปเปอร์เนี่ยได้ออกรายการสมจิตด้วย
จ้า
<laughs>
เอาผม
หอมห่วยห่วย
แกบมันบ่ถูก
การคุยสาร
มาเรียนเนี่ย
พูดอีสานเก่ง
โอ้ มันพาไว้ ต้นเลยหมดเลยนะช้าง
เอาไปเรียบเลยนะ
แค่ไป
ไข่มันนะ
พาไปได้
ใครช่างเอาไปได้เอามาตั้งจากบุรีรัมย์นั่นน่ะ
เออ บุรีรัมย์จะใครตึกรักไม่
<laughs>
เออใครเอามาใส่อยู่เนี่ย
ได้เนี่ย จะบอกจะรัก
อยู่นี่บ่มีขายแมันบ่ บุรีรัมย์เป็นเสรี
<laughs> เออได้รังเสรีเออเดี๋ยวเอามาจากสีบุญเลยเออเสรีเนี่ย
<laughs> เสรีขายอยู่หน้า อำเภอเลย
เออ เสียมาจากบางตีเนี่ย
ก็ใหญ่ๆโตๆค่ะเอาไปแจกพร้อมนะ
เอาไปแจกพร้อม
เนี่ยเอามาจากบางตีเนี่ย
เอาให้ไอ้ไอ้ตีไปอันนึง เดี๋ยวค่อยมาป้า สิบบาท
เอาอย่างอย่างละสิบบาท เอาทุกอย่างเลย ของน้ำเอง อันใหญ่อันนี้ด้วยค่ะ
ใหญ่อีกอันนึง จ้าลองนะคะ
เงินเมิดค่อยจังกลับ <laughs> บ่บ่ค่ะก็อยู่กรุงเทพมาเที่ยวแล้วก็เลยเตลิดมานี่บ้านแม่เลี้ยง จ้า ขอบคุณนะคะ ฝากร้านเจลาตีด้วยนะ เอา bye bye เนี่ย bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อ่ะอ่ะกินกินกิน นี่หัวด้วย อืม
เท่าไหร่ค่ะ
อันใหญ่อันละสิบอันเล็กอันละสองบาท อร่อยมากทุกคน ฝากร้านเจลาตีด้วยนะ
ตักตกไปมากว่าตัก
พริกอะไรบะหรี่